พระคาถาชินบัญชร ฉบับเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี แปลไทย ท่องง่ายได้สมาธิ เกิดสติปัญญา เพื่อให้ผู้สวดมนต์ได้รู้ความหมายของบทสวด เพิ่มสมาธิ มีสติปัญญา และความเลื่อมใสศรัทธาในการสวดมากยิ่งขึ้น แปลโดยพระมหาสมคิด ปิยวณโณ ป.ธ.9 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภา พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่าใด ผู้องอาจในหมู่ชน ทรงมีชัยบัลลังก์ อันบุญบารมีสร้างถวาย ทรงพิชิตพญามาราธิราช ผู้พรั่งพร้อมทั้งหมู่เสนามาร เสวยอมตะรส คือทรงดื่มรสพระอริยสัจธรรมทั้งสี่ประการแล้ว ตัณหังกราทโยพุทธา อัตถวีสตินายกา สัพเพปฏิฏฐิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น ผู้นำสัมพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ ทั้งหมด 28 พระองค์ อันมีพระพุทธเจ้าตัณหังกรเป็นอาทิ พระพุทธเจ้าผู้จอมมุนีทั้งหมดนั้น ข้าพเจ้าขออัญเชิญมาประดิษฐานเหนือเศียรเกล้า สีเสปฏิฏฐิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิฏฐิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร ขออัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประดิษฐานบนศีรษะ พระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสอง และพระสงฆ์ผู้เป็นบ่อเกิดแห่งคุณงามความดีทั้งปวง อยู่ที่อุระของข้าพเจ้า หัตถเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกณทัญโยปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจวามะเก ขออัญเชิญพระอนุรุทธอยู่ที่หัวใจของข้าพเจ้า พระสารีบุตรอยู่เบื้องขวา พระโกณทัญญะอยู่เบื้องหลัง และพระโมคคัลลานะอยู่เบื้องซ้าย ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทลาหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตเก ขออัญเชิญพระอานนท์และพระราหุลอยู่ที่หูข้างขวา พระกัสสปะ และพระมหานามะทั้งสองอยู่ที่หูข้างซ้าย เกสันโตปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว ขออัญเชิญพระโสภิต ซึ่งเป็นปราชญ์ผู้รุ่งเรือง ดังพระอาทิตย์ สมบูรณ์ด้วยสิริ จงสถิตยังส่วนหลังตั้งแต่เส้นผมลงไป กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทะเนนิจจัง ปฏิฏฐาสิคุณากโร ขออัญเชิญพระกุมารกัสสปะเถระเจ้า ผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่ มีวาทะอันวิจิตรไพเราะ เป็นบ่อเกิดแห่งคุณอันประเสริฐ จงประดิษฐานที่ปากของข้าพเจ้าเป็นนิจ ปุณโณอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นะลาเตติละกามะมะ ขออัญเชิญพระปุณณะ พระองคุลิมาน พระอุบาลี พระนันทะ และพระสีวลี พระเถระทั้งห้าองค์นี้ จงมาประดิษฐาน เกิดขึ้นเป็นประดุจรอยเจิมที่หน้าผากของข้าพเจ้า เพื่อความเป็นสิริมงคล เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา ขออัญเชิญพระอสีติมหาเถระที่เหลือ ซึ่งเป็นพระสาวกของผู้ทรงชัย พระมหาเถระ80 องค์เหล่านั้น เสมือนโอรสทางธรรมแห่งพระชินเจ้า ล้วนรุ่งเรืองอยู่ด้วยเดชแห่งศีล จงสถิตทั่วอวัยวะน้อยใหญ่ รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตกัง ทชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกัง ขออัญเชิญพระรัตนปริตรจงพิทักษ์เบื้องหน้า พระเมตตปริตรพิทักษ์เบื้องขวา พระทักชักปริตรพิทักษ์เบื้องหลัง พระอังคุลิมาลปริตรพิทักษ์เบื้องซ้าย ขันธโมรปริตัญจะ อาตานาติยสุตตกัง อากาเสชทนังอาสิ เสสาปากาลสันทิตา ขออัญเชิญพระขันธปริตร พระโมรปริตร พระอาตานาติยปริตร เป็นเครื่องกางกั้นดุจหลังคาอยู่บนนภากาศ และพระปริตรที่เหลือตั้งไว้เป็นกำแพงล้อมรอบ ชินานาวรสังยุตตา สัตตัปปากาละลังกตา วาตปิตตาทิสัญชาตา พาหิรัชชันตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วัสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเล พระชินพุทธเจ้าทั้งหลาย ทรงประกอบด้วยพระคุณอันประเสริฐนานาประการ ประดับด้วยอาภรณ์กำแพงป้องกัน7 ชั้น เมื่อข้าพเจ้าเข้าอาศัยอยู่ในพระบัญชรแวดวงกรงล้อมแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยกิจของตนทุกเมื่อ ขอให้อุปัทวะทั้งภายนอกและภายใน อันเกิดแต่ลมและน้ำดีเป็นต้น จงถึงความพินาศดับสูญโดยไม่มีส่วนเหลือ ชินปัญชลมัชชัมหิ วิหารันตังมะหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา ขอพระมหาบุรุษ ผู้ทรงคุณอันล้ำเลิศทั้งปวงนั้น จงคุ้มครองข้าพเจ้า ผู้อยู่บนภาคพื้น ท่ามกลางพระชินบัญชรทุกเมื่อเทิน อิจเจวะมันโตสุคุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตูปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย พระพุทธเจ้าทั้งหลายซึ่งมีอานุภาพดังว่ามานี้ เป็นอันข้าพเจ้าได้รับความคุ้มครองรักษาเป็นอย่างดีด้วยอานุภาพแห่งพระชินเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าชนะความอุบาทความขัดข้องด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ขอให้ข้าพเจ้าชนะหมู่ข้าศึกศัตรู ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้าชนะอันตรายทั้งปวง สัทธัมมานุภาวปาลิโต จารามิชินปัญชเรติ ข้าพเจ้าผู้ที่อานุภาพแห่งพระสัทธรรมคุ้มครองแล้ว จะขอประพฤติตน อยู่ในพระชินบัญชรฉะนี้แล